มีคนชักสงสัยอะฮะ ว่า มันมี รูปแบบการเมืองแบบไทยๆที่ ที่ทำกันก็คือโยนกันไปโยนกันมาก็หลอกชาวบ้านไปเรื่อยอ่ะเอาตรงๆก็คือรัฐบาลก็บอกว่าให้อำนาจกองทัพแล้ว กองทัพก็โยนกลับไปรัฐบาลบอกว่าก็รอรัฐบาลสั่งแบบนี้ท้ายที่สุดก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะไปอย่างนี้ไหม
ก็ที่ผ่านมามีอะไรคืบหน้าไหมล่ะคุณพัชราคุณถามแค่นี้ นั่นนั่นทหารเราไม่ขาขาดแบบนี้
อืม
ก็มันมีอะไรดีขึ้นไหมเอาเนี่ยสถานการณ์ระหว่างเรากับกัมพูชา
ท่านรังสีอ่าน สังเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังหน่อยฮะว่าสถานการณ์แบบเมื่อวานนี้ขาขาดลายที่ที่นี้ภายใต้สถานการณ์ที่เดินมาจนกระทั่ง จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้เนี่ยมันถือได้ว่ามันต้องเอ่อมันต้องมันเป็นการย่ำยีเอ่อหัวใจคนไทยอธิปไตยศักดิ์ศรีของชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหม
คือไอ้กัมพูชาตอนนี้สิ่งที่มันทำกับเราผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเห็นหัวเราเลย คือมันไม่สนใจมันอ่ะมันไม่สนใจเราเลยมันมันทำตามใจชอบมันแล้วมันก็มีแผนของมัน ก็มันก็เป็นแบบเนี้ยเจรจา ละเมิด ประท้วง แล้วก็เจรจา ละเมิดประท้วง ก็กัมพูชาใช้สูตรนี้กับเราอ่ะ แล้วเราก็เล่นกับมัน ก็คือเจรจาสองฝ่าย ไอ้กัมพูชาละเมิดไอ้ทางเราประท้วง แล้วกลับมาเจรจาสองฝ่ายไอ้กัมพูชาละเมิดเราประท้วง ถูกไหมผมพูดผิดไหม ก็เนี่ยเราอยู่ในวังวนของไอ้ฮุนเซนมาแล้ว
อืม
แล้วมันก็ลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมฮึ ถามอีกทีหนึ่งรัฐบาลอ่อนหรือกองทัพอ่อนหรือทั้งคู่
รัฐบาล รัฐบาลดิฮะเพราะว่าการเมืองนำการทหารคุณพัชระ นายกเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดคุมนโยบายสั่งการถูกไหมครับ กองทัพเป็นผู้ปฏิบัติ ถ้าเมื่อไหร่ผบทบประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศนั่นแหละนั่นแหละผบทบนำ
อ่าท่านรังสีได้เคยให้สัมภาษณ์หลายรอบท่านผู้ชมบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะทางกองทัพเนี่ยจะต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศไม่ได้เพื่อปฏิวัติรัฐประหารนะแต่ว่าเพื่อที่จะว่าไม่ต้องฟังการเมืองแล้วสามารถปฏิบัติการทางทหารได้ในส่วนที่คิดว่ามันเห็นสมควรตามแก่ การปกป้องอธิปไตยของประเทศนะครับหนนี้ก็ เรียกว่า มันมันถึงเวลามาตั้งนานแล้วแหละแต่หนนี้ท่านรังสีก็ยังหวังอยู่ใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้หวังผมกำลังบอกว่าที่คุณพระถามผมไงว่าเอ้าแบบนี้ ตกลงใครโยนใครผมก็บอกว่าการเมืองต้องรับผิดชอบเพราะการเมืองเนี่ยเขาคุมนโยบาย กองทัพเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
ก็ยังเอาอันเนี้ยคุณพัชระเป็นลูกน้องผมอ่ะ ผมอยู่ในผมบอกคุณพัชระบอกว่าไอ้พัชระ ตัดสินใจไปเลยนะเรื่องนี้ แต่คุณพัชระรู้อยู่แล้วว่า กูจะตัดสินใจอะไรวะ ในเมื่ออำนาจตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่กู คุณพัชระเข้าใจมาเอาแล้วผมผมก็พูดที่ประชุมว่าไอ้ทั้งหมดผมให้พัชระดำเนินการเลยตามที่เห็นควร แต่คุณพัชระไม่มีอำนาจอ่ะ ในการตัดสินใจอ่ะอันนั้นอ่ะ ผมพูดนี่คุณพัชระเห็นภาพไหมยัง
เห็นภาพ เห็นภาพ
เออ
ครับ ผมก็เคยดูหนังครับ ดูหนังสงคราม
คุณพัชระอย่าลืมนะเวลามันเกิดสงครามใหญ่ๆแบบนี้นะ
เวลาจะรบกัน
หรือต้องตัดสินใจระดับประเทศเนี่ยมันต้องมีลายลักษณ์อักษรแต่นักการเมืองเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาพยายามหลีกเลี่ยงพวกนี้คุณพัชระ เพราะมันมีผลต่อการเลือกตั้งไงถ้ามันผิดพลาดมาก็เจ๊งเลย แต่แต่เราเราจะไปหาประเทศกันแบบนี้จริงหรือเปล่าอ่ะ
อา
เอาไปคุณพัชระคุณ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 พัชระสั่งมาเนี่ยแต่คุณพัชระก็รู้อยู่แล้วว่าคุณพัชระไม่มีอำนาจตัดสินใจ
ผมก็เห็นในหนัง
แล้วมันจะต้องมีลายลักษณ์อักษรเพื่อเป็นเกราะป้องกันคนปฏิบัติงานนะคุณพัชระถูกไหมครับ อ้าวตัดสินใจผิดผิดผิดถูกถูกอ้าวคนก็ถามว่าอ้าวแล้วอยู่ในอำนาจมึงเหรอแสดงว่ามึงขัดขัดคำสั่งถูกไหมขัดกฎหมายอ่ะถูกไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะแบบนี้ถูกไหม
ถ้าเกิดจะตอบโต้กันหนนี้ สมมุติ สมมุติก่อน สมมุติถ้าจะมีการตอบโต้แล้วก็จะมีการรบกันจริงๆก่อนนะฮะ สมมุติ สมมุตินะฮะ เอ่อ ท่านรังสีเคยบอกผมว่า งานนี้ก็ ไอ้ตาควายนี่เด็กๆเลย เดี๋ยวขึ้นยึดเนิน สามห้าศูนย์ สิบห้า นาทีก็จบแล้วนะฮะ อ่า แล้วคำถาม คือว่า ถ้าหนนี้เกิดรบกันขึ้นมาอีกนี่เราเอาแค่ตาควายคืนแล้วก็เส้นหนึ่งต่อห้าหมื่นหรือ หรือว่ามัน มัน ควรจะเลยไปถึงเรื่องนี้ไหม มันมีคนบอกว่า เอ่อ ใน สัญญาโตเกียวระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนี่ สี่จังหวัดยังเป็นของไทยนะ พัตตาบอง ศรีโสพล เสมราช แล้วก็ปัจจันคีรีเขตคือเกาะกงเนี่ย สี่จังหวัดนี่ยังเป็นของไทย เอ่อ หนนี้เราต้องเอาแบบนั้นด้วยไหม หรือ หรือ หรือในทางทหารท่านรังสีคิดว่ายังไง
ไม่คือณวันนี้นะสภาพประเทศเราเป็นแบบนี้นะ เอาหนองจานหนองหญ้าแก้วคืนนะ เอาตาควายคืนเนี่ยถือว่าสุดเท่ละ อย่าเพิ่งไปคิดถึงขนาดนั้นเลย
เอาแค่นี้ให้ได้ก่อน
ถูก ถ้าคุณจะทำแบบพระตาบองศรีพลแล้วนะคุณต้องได้นายกที่แบบโคตร international เพราะมันต้องต่อสู้กันใน ยู เอ็น ด้วยนะ
ซึ่งอยากไหมพลเอกรังสีอยากอยากเห็นไหม
ไม่ผมผมคิดตามหลักความจริงว่าเอาสิ่งที่เป็นของเรากลับมาก่อนเนี่ย ถือว่าบรรลุภารกิจแล้ว อย่าเพิ่งไปคิดถึงขนาดนั้นเลยมันมันมันมโนมากไป
อืม
ขณะไอ้สิ่งที่เห็นกับมือเนี่ยอยู่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นของเราชัดๆเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลยตอนนี้
<laughs> เข้าใจเห็นภาพ ว่าเพราะว่าผมก็เห็น ประชาชนเนี่ยโอ้โหโทรมาแบบ เนี่ยเยอะมากนะฮะเอาว่าก็ได้ยินอย่างนี้แหละนี่คือมุมมองความเห็นของชาวบ้านเป็นอย่างนี้เรื่องสแกมเมอร์ท่านรังสีฮะ เอ่อเมื่อวานรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีมาเองเลยคราวนี้มาเขมรเองเลยหลังจากที่ก่อนหน้านั้นส่งรัฐมนตรีช่วยมาก็เอาอยู่แล้วนะฮะแต่แต่รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศเขามาเองเลยมาจับเขาคุยกับฮุนมาเน็ตแล้วเราไม่รู้ละคุยอะไรแต่ว่าที่แน่ๆก็คือรู้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยทำไมเขาเอาจริงเอาจังกันเหลือเกินในการปราบสแกมเมอร์นะครับท่านรังสีเห็นภาพนี้แล้วสะท้อนมาถึงเมืองไทยยังไงบ้างครับ
ก็ความรับผิดชอบของผู้บริหารประเทศเขาอ่ะ คือเขาเขาเขามีความรับผิดชอบสูง เขาอาจจะไม่ได้มาจากการแบบ เขาอาจจะมาจากการเลือกตั้งจริงๆก็ได้ เขาถึงเป็นห่วงประชาชนว่าประชาชนเลือกเขาจริงๆอ่ะคุณพัชรา แต่ถ้าไอ้พวกซื้อเสียงน่ะมันไม่สนใจหรอกประชาชน เพราะมันถือว่า มันได้มาเพราะว่ามันไม่ได้มาจากประชาชนเลือกมันที่ประชาชนเลือกมันเพราะมันเอาเงินฟาดหัวประชาชน มันคนละมูดนะคุณพัชรา ถ้าคุณพัชรา ไม่ได้ซื้อเสียงเนี่ย แล้วประชาชนเลือกคุณพัชราแบบแลนสไลด์เนี่ย ผมเชื่อว่าไอ้คนคนนั้นแม่งต้องทำงานถวายหัวให้กับประเทศกับประชาชน แต่ถ้าคุณพัชราเป็นนักการเมืองที่ใช้เงินฟาดหัวแล้วคุณพัชราได้มาคุณพัชราคิดว่ามันจะสนใจอะไรประชาชน ถูกป่ะครับ เพราะมันก็รู้แก่ใจว่าที่มึงเลือกกูเพราะว่ามึงเอาเงินกูไป ก็เขาเรียกว่าต่างตอบแทน มีแค่นี้
ไอ้เรื่องเลือกตั้งเนี่ยก็น่ากลัวว่า ผลการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันได้ดีมันก็ดีไปแต่ทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดผมได้ข้อมูลจาก จากแหล่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่ที่เขาคิดว่าเขาเขาเขามี ข้อมูลระดับหนึ่งพอสมควรเขายืนยันว่าในการเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมาเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่พรรคเดียวนะที่รับเงินจาก
ครับ
รับเงินเทาแล้วมาซื้อเสียงในการเลือกตั้ง มันมีตั้งหลายพรรคอ่ะ
ครับ
มันมีตั้งหลายพรรคอ่ะ ท่านรังสี
ก็เนี่ยผมผมถึงเชื่อไงเพราะผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นภัยแล้วของไอ้สแกมเมอร์เนี่ยว่ามันหลอกลวงคนยังไง แล้วมันทำให้ประเทศเราอ่อนแอได้ยังไง นะ ก็คือเลือกตั้งรอบหน้าแหละเราต้องรณรงค์กันสุดเหวี่ยง ก็คือไอ้ไอ้คนเอามาแจกเงินเนี่ยต้องสันนิษฐานว่ามึงเป็นเงินสแกมเมอร์แล้วมึงกะเข้ามา ครองประเทศนี้เลย แล้วมึงเป็นขี้ข้าไอ้ฮุนเซนแน่ๆถ้าประชาชนไม่เชื่อเนี่ยก็ต้องยอมรับชะตากรรมด้วยกัน เพราะเราทำอย่างอื่นไม่ได้คุณพัชระ เพราะเราเลือกวิธีนี้แล้วไงว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ตัดสินด้วยเสียงส่วนใหญ่โดยเสียงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้กำหนด ผู้บริหารประเทศ กับ ผู้ที่มาดำเนินการในสภานิติบัญญัติทางฝ่ายกฎหมาย
คือแหล่งข่าวหนึ่งบอกว่ามีหลายพรรคที่รับเงินมาซื้อเสียงนะครับ
ครับ
ส่วนอีกแหล่งหนึ่ง บอกว่า ตอนนี้มันมาแล้วเพราะว่าเห็นวันเลือกตั้งชัดเจนแล้ว มันมาฟอกรอใต้ดินแล้ว มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
รอนอนรออยู่ใต้ดินแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ท่านรังสีคิดว่ามีมูลไหม
มีมูลอยู่แล้วเพราะผมเชื่อว่าฮุนเซนมันเล่นเราหนักแน่รอบนี้ เพราะมันรู้จุดอ่อนของเราแล้วว่ามันแค่ซื้อได้สักสองร้อย สองร้อย สองร้อย สามร้อยเสียงเนี่ยมันครองประเทศนี้ได้เลยคุณพัชระ โดยที่ไปหือไปอือกับมันไม่ได้ด้วยนะ เพราะเพราะมันก็บอกกูมาตามกติกาพวกมึงเนี่ย